สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง Jaokha Jaooey Channel
สวัสดีค่ะวันนี้อยู่กับช่อง Jaokha Jaooey Channel วันนี้เราก็จะมากิน ปังเย็น
นะคะ ตอนนี้ก็ถึงแล้ว
ยังใกล้ถึงแล้วเหรอ โอเค
เป็นอะไรนะ เป็นร้านที่ป้าพรแนะนำว่าอร่อย
มาก นี่ ใช่ไหม อันนี้
อยู่ตรงข้ามบ้านป้าต่าย
ใช่ค่ะ
อยู่นะ มีที่นั่งลานแก้วแล้วก็มีข้างโรงเรียน โอเค ไปลงไปกัน
ไปกัน
นี่นะคะก็ถึงร้านแล้วค่ะ
อ่ะ เราไปดูกันสิ มาแล้ว อ๋อ เจ้าขาสั่งอะไร
หนูสั่งปังเย็นนมสด
เจ้าเอ๋ยสั่งอะไรคะ
ปังเย็น นมสดโกโก้
นี่ แม่มากินกับป้าพรเมื่อวานอร่อยมาก อ่ะเข้าไปยืนตรงนู้นดิ ไป
มีอย่างอื่นไหม
อร่อยมาก ถึงไหมอะตัวถึงไหมอะ
เสื้อเปียก
ไม่เป็น
นี่นะคะทุกคนแล้วก็ อยู่นะ ก็มีหลายเมนูเลย
มีอะไรกินบ้างคะ
มี อันนี้
น่ากินหลายอย่างเนาะ
หมีปั่น original หมีปั่นโกโก้หมีปั่นนม โอริโอหมีปั่นปีโป้ หมีปั่นกุ้ง ข้าวโพด
เป็นไง น่ากินไหมคะ
น่ากินมากเลย
ว้าว ว้าว
อยากกินแล้วอ่ะขอกินเลยนะ
เหลือของฉันแล้วอ่ะ
ว้าว
เธอทำไมต้อง
น่ากิน
เห็นไหมล่ะ น่ากินอร่อยจริง
ว้าว
จะบอกพิกัดร้านนะคะ อยู่ที่บ้านไผ่งามซอย1ค่ะ สวัสดีพอแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ